เดี๋ยววันนี้สุกัญญาจะใช้เป็น น้ำมันหมู เจียวเองด้วยนะครับ เขาบอกว่าน้ำมันหมูนี่คือสุดยอดของ น้ำมันใช้สำหรับทำอาหารครับผม สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหต้องหาเมนูง่ายๆมาทำอีกแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้า ลูกชายจะไปโรงเรียนนะครับ สุกัญญาเนี่ยไปซื้อบรอกโคลีที่มันเป็นแบบแช่แข็งมาไว้นะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเราซื้อบรอกโคลีมาเนี่ย ใช้ไม่ทันปุ๊บมันจะมีอาการเน่านะฮะมันจะเสียก็เลยใช้วิธีแบบซื้อที่มันเป็นฟรีซเอาไว้แล้วเวลาเราจะใช้เราก็นำออกมาแช่น้ำใช้ได้เลยวันนี้เป็นเมนูบรอกโคลี แล้วก็มีส่วนผสมเป็นน้ำจิ้มแจ่วออกแซ่บๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะจะทำอะไรก็ไปดูกันเลยดีกว่านะ เอาบรอกโคลีไปแช่น้ำก่อน โอเคครับเราก็จะมาลุยกันเลย ครับ น้ำมันหมูลงไปเลยครับ เอากระเทียมลงไปเลยนะครับ พอเราดูว่ากระเทียมมันเหลืองๆหน่อยนะครับเราก็ เอาผักลงไปเลย พอผักลงไปปั๊บเราก็จะเอา น้ำจิ้มแจ่วครับลงไป ประมาณสัก1ช้อนโต๊ะว้าว ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ ตัดหวานนิดนึงครับ ไข่นี่ก็คือต้องล้างนะครับไข่นี่ต้องล้างเปลือกด้วยนะ เตาะไข่ สองฟองไม่น่าจะพอนะฮะ เดี๋ยวไปเอาอีกฟองดีกว่า พอเราตีไข่เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ลงไป รอนะครับอย่าเพิ่งคน รอให้ไข่มันสุกนิดนึงครับ เพื่อที่ไข่มันจะได้เกาะอยู่กับตัวบรอกโคลีนะ ส่วนรสชาตินะไม่ต้องสนใจแซ่บแน่นอนอยู่แล้ว เริ่มติดแล้วครับ คน ทีนี้เราก็จะคนไข่ไปจนกระทั่งมันแห้งน้ำนะครับ เริ่มแห้งน้ำแล้วครับ แค่นี้ใช้ได้แล้วจบ เดี๋ยวขอชิมนิดนึง จริงๆแล้วสุยาถนัดเมนูผัดมากนะจะบอกให้ เจ้าตัวเล็กจะต้องชอบแน่เลย ตัวเล็กตอนนี้ก็ไม่เล็กแล้วนะ อันนี้ก็คือตอนเช้านี่ใส่กล่องสำหรับ เอาไปทานที่โรงเรียนตอนกลางวันได้ ข้าวฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งหนึ่งจบเลยครับเมนูง่ายๆแบบนี้นะไข่บรอกโคลีที่เก็บไว้ได้นานๆแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วมันก็ มีความเผ็ดติดลิ้นนิดๆนะครับเหมาะมากๆสำหรับปากคนไทยเมนูที่ใช้โขกสามเกลอกับน้ำจิ้มแจ่วนี้จะใช้บ่อยมาก มีปลาร้าด้วยนะฮะอันนี้ก็อีกหนึ่งเมนูง่ายสุดๆครับ หิวๆนะครับนี่กลางคืนนี่คือ ทำแค่นี้แล้วก็นั่งกินแก้หิวได้เลยนะครับโดยไม่ต้องมีแป้งยา เมนูเพื่อสุขภาพ <laughs> ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยที่แต่ละท่านมาคอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ถ้าเป็นไปได้นะครับจะเป็นพระคุณมากๆเลย แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่รับรู้ว่ามีคนเข้ามาชมครับ วันนี้ อย่างที่บอกนะฮะ เมนูง่ายๆอยู่ในบ้านท่านครัว easy แบบนี้น่าจะเป็นไอเดียที่ดี ที่ทุกท่านได้เอาไปปรับใช้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เลิศ
จำเลยใช่ไหม